ก่อนอื่นนะครับผมต้องขอโทษคนดูจริงๆนะครับที่ห่างหายไประยะเวลาประมาณไม่ต่ำกว่าหนึ่งเดือนนะครับไม่มีข้อแก้ตัวใดๆนะครับที่ผมห่างหายไปนะครับมีแต่คำแก้ไขนะครับว่าเฟสแรกเนี่ยผมจะพยายามที่จะมาพบคนดูให้ได้สองอาทิตย์นะครับต่อหนึ่งคลิปแล้วก็ขอบคุณคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะครับที่ทักถามกันเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นพี่ห่างหายไปไหนนะครับหรือว่าจะเป็นการให้กำลังใจนะครับอันนี้ขอบคุณจริงๆครับเอาละเดี๋ยววันนี้เราไปรับชมคลิปกันได้เลยครับวันนี้เราจะมาเป็น Movie Guide นะครับให้กับหนังเรื่อง The Terminal List Dark Wolf นะครับสำหรับใครที่ดูแล้วนะครับยังไม่เข้าใจนะครับหรือใครที่ยังไม่ได้ดูแล้วค้างคาใจถึงเรื่องภารกิจบ้างเรื่องตัวละครบ้างว่าใครเป็นใครนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่อง The Terminal List Dark Wolf กันครับ
Cause I'm back roads racing, big soul, bonfire burning where the wild things go. Radio up with the window down, that's how we
ก่อนอื่นนะครับต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่า The Terminal List Dark Wolf นะครับไม่ใช่ซีซั่นสองของ The Terminal List นะครับเป็นภาคแยกหรือว่าเป็นภาค Prequel ที่เล่าตัวละครที่ชื่อว่า Ben Edwards นะครับนั่นหมายถึงว่าถ้าคุณไม่เคยดู The Terminal List ซีซั่นหนึ่งนะครับคุณจะสามารถดู The Dark Wolf ได้โดยที่ไม่ต้องอิงภาคหนึ่งหรือซีซั่นหนึ่งมากนักนะครับหมายความว่าคุณดูได้และเข้าใจได้ง่ายๆครับ Terminal List Dark Wolf นะครับเล่าการเดินทางของตัวละครที่ชื่อว่า Ben Edwards ที่กำลังปฏิบัติการอยู่ที่อิรักนะครับโดยหน้าที่ของเขาเนี่ยคือช่วยพัฒนากองกำลังความมั่นคงของอิรักที่ชื่อว่าหน่วย ไอ เอส เอฟ ให้แข็งแรงนะครับเพื่อต่อต้านกลุ่ม ไอซิส นะครับตัวเขาและทีมเนี่ยได้เผชิญกับเหตุไม่คาดฝันในภารกิจนะครับทำให้เบนเนี่ยต้องไปอยู่กับหน่วย ซี ไอ เอ โดยมีภารกิจใหม่ที่ซับซ้อนมากขึ้นครับคือป้องกันไม่ให้อิหร่านนั้นมีอาวุธนิวเคลียร์ครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเรื่องราวมันสมจริงมากเสียจนตัวผู้สร้างนะครับเขาขึ้นมาเตือนในตอนแรกนะครับว่าเรื่องราวที่นำเสนอต่อจากนี้เป็นเพียงเรื่องแต่งเท่านั้นไม่ใช่เรื่องจริงนะครับแต่เอาจริงแล้วนะครับผมคิดว่ามันก็มีส่วนของเค้าโครงของเรื่องจริงนั่นแหละครับเพราะตัวคนเขียนเรื่องนี้ที่ชื่อว่าแจ็คคาวนะครับก็เป็นอดีตหน่วยซิลมาก่อนดังนั้นเรื่องราวที่เขาพบเจอเรื่องราวที่เขาหยิบมาเขียนนั้นก็ต้องมีเนื้อหาหรือว่ามีข้อมูลความเป็นจริงบ้างไม่มากก็น้อยครับส่วนธีมหลักของเรื่องนะครับชัดเจนตั้งแต่ตอนต้นเรื่องอยู่แล้วที่เขาเขียนไว้ว่าความภักดีของทหารที่ร่วมรบเคียงบ่าเคียงไหล่กันอันนี้คือธีมหลักของซีรีส์เรื่องนี้ซึ่งจะเล่าเรื่องราวทีมนี้นะครับไปตั้งแต่ตอนที่หนึ่งจนถึงจบเรื่องเลยนะครับตอนที่เจ็ดนั่นก็คือเรื่องของความภักดีครับ ทีนี้ผมจะมาเล่าถึงผังของตัวละครในภาพยนตร์ซีรีส์เรื่องนี้ให้ฟังกันง่ายๆนะครับเพราะผมเชื่อว่าถ้าคุณดูครั้งแรกเนี่ยครับคุณจะงงแน่นอนครับว่าตัวละครแต่ละตัวเนี่ยมีหน้าที่ทำอะไรนะครับอย่างตัวละครที่อยู่ในภาพยนตร์ซีรีส์เรื่องนี้ มีตัวละครไม่ต่ำกว่า สิบถึงสิบห้า ตัวนะครับยังไม่รวมกับตัวละครที่เป็นวายร้ายนะครับดังนั้นถ้าคุณดูครั้งแรกเนี่ยผมคิดว่าคุณจะงงแน่ๆครับว่าใครทำหน้าที่อะไรและใครเป็นใครนะครับเริ่มจากตัวละครหลักตัวแรกนะครับที่ชื่อว่าเบนเอ็ดเวิร์ดนะครับซึ่งเบนเอ็ดเวิร์ดเนี่ยเป็นตัวเอกของเรื่องนะครับเป็นหนึ่งในสมาชิกหน่วยซิลนะครับและตอนนี้เขาเป็นผู้นำภาคสนาม ฝึกกองกำลังความมั่นคงของอิรักที่ชื่อว่าหน่วย ไอ เอส เอฟ นะครับโดยมีร้อยโทไลท์เฮสติงนะครับเป็นหัวหน้าหน่วยและเป็นเพื่อนกับเบนเอ็ดเวิร์ดนะครับซึ่งพวกเขาเนี่ยประจำอยู่ที่ฐานทัพที่อิรักเลยครับ
For a fucking raise. I was protecting you, brother.
แล้วพอเบนเนี่ยอยู่ไปนานๆนะครับเขาก็ได้สนิทสนมกับครอบครัวหนึ่งนะครับในอิรักที่ชื่อว่า ดารานนะครับดารานเนี่ยเขาเป็นหนึ่งในเจ้าหน้าที่กองกำลังความมั่นคงของอิรักหรือ ไอ เอส เอฟ นะครับโดยภารกิจแรกของเบนเอ็ดเวิร์ดนะครับก็คือภารกิจแลกตัวประกันโดยปฏิบัติการร่วมกับผู้พันโมฟาลุกนะครับผู้พันโมฟาลุกเนี่ยเขาอยู่ในหน่วยปฏิบัติการพิเศษที่เรียกว่า ไอ เอส โอ เอฟ นะครับพูดง่ายๆก็คือว่าเป็นเหมือนแบบหน่วยซิลของประเทศอิรักอะไรเงี้ยเป็นหน่วยปฏิบัติการพิเศษที่มีทักษะเหนือกว่าหน่วย ไอ เอส เอฟ อะไรประมาณนี้ครับผู้พันโมฟาลุกเนี่ยเป็นตัวละครหลักอีกตัวนะครับแล้วก็ยังเคยแสดงหนังแนวนี้มาอีกเรื่องนะครับที่ผมชอบดูก็คือ The Covenant นะครับ โดยภารกิจแรกที่เราจะได้ชมฉากแอคชั่นเต็มๆในภาพยนตร์ซีรีส์เรื่องนี้ก็คือการส่งมอบตัวประกันนะครับที่ชื่อว่าอันจาบุรีนะครับอันจาบุรีนี้ในเนื้อเรื่องนี่คือเป็นผู้นำไอซิสนะครับตัวอันจาบุรีนี่คือตัวแสบนะครับแล้วก็ยังเชื่อมโยงกับตัวแสบอีกตัวหนึ่งที่ชื่อว่า โมซุดดานาวีนะครับโมซุดดานาวีเนี่ยเป็นนายหน้าค้าอาวุธจากเลบานอนนะครับแต่ว่าตัวละครสองตัวนี้เป็นตัวละครที่ทำให้เบนเอ็ดเวิร์ดและกองร้อยทั้งกองร้อยนะครับเกิดจุดไม่คาดฝันจากความผิดพลาดในการทำภารกิจเบื้องต้นนะครับโดยที่ใช้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผลนะครับทำให้ตัวของเบนเอ็ดเวิร์ดนั้นแล้วก็ร้อยโทไลท์นะครับซึ่งเป็นเพื่อนของเขาแล้วก็เป็นหัวหน้าหน่วยนี้นะครับ ถูกให้ออกจาก กองกำลังปฏิบัติการพิเศษในครั้งนี้นะครับทำให้เขาทั้งสองคนเนี่ยไปอยู่กับหน่วย ซี ไอ เอ ครับ ทีนี้เนี่ยพอเขาไปอยู่กับหน่วย ซี ไอ เอ แล้วเนี่ยครับภารกิจของเขาเนี่ยไม่ใช่การพัฒนากองกำลัง ไอ เอส เอฟ แล้วครับแต่ภารกิจใหม่ของเขาเนี่ยคือการที่จะต่อต้านไม่ให้อิหร่านมีอาวุธนิวเคลียร์ในครอบครองครับโดยมีสมาชิกใหม่ในทีมคนแรกก็คือเจส ฮาวเวอร์ฟอร์ดนะครับซึ่งเป็นผู้นำปฏิบัติการของ ซี ไอ เอ นะครับหน่วยนี้ปฏิบัติการร่วมกับหน่วยที่ชื่อว่ามอสซาดนะครับหน่วยมอสซาดก็คือหน่วยข่าวกรองของอิสราเอลนะครับ ซึ่งในสมาชิกของหน่วยข่าวกรองมอสซาดอิสราเอลเนี่ยมีอยู่สองคนด้วยกันครับคนแรกนะครับชื่อทามารอนนะครับซึ่งเป็นฝ่ายไซเบอร์และการปลอมแปลงนะครับคนที่สองนะครับชื่อเอลิซาเปลาสนะครับเอลิซาเปลาสเนี่ยก็เป็นหนึ่งในเจ้าหน้าที่ของมอสซาดเช่นเดียวกันนะครับดังนั้นจะมีอยู่ฉากหนึ่งที่เบนและไลนะครับเกิดสงสัยในหน่วยข่าวกรอง ซี ไอ เอ ว่าเอ๊ะทำไมถึงมีคนอิสราเอลอยู่ด้วยนะครับจึงมีการทักท้วงกันว่าเอ๊ะนี่มันสำเนียงของอิสราเอลเนี่ยเหมือนในฉากนี้ครับมันคือการปฏิบัติการร่วมกันเพื่อต่อต้านหรือยับยั้งอิหร่านนะครับ หลังจากนั้นไม่นานครับก็มีผู้พันโมนะครับที่เราเจอครั้งแรกที่เขาร่วมปฏิบัติการด้วยก็ตามมานะครับเพราะว่าเพราะเขาเคยรู้จักกับตัวเจสฮาวเวอร์ฟอร์ดมาก่อนนะครับและยังมีตัวละครที่ชื่อว่าอิสไลฮาร์ดนะครับอิสไลฮาร์ดเนี่ยเป็นอดีตหน่วยทหารกรีนแบเล่นะครับ แล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่ ซี ไอ เอ นะครับรวมทั้งมีคนที่เบนและไลท์ไม่อยากจะจับมือด้วยนะครับแต่ก็ต้องมาร่วมงานกันนะครับเขาชื่อจูนแลนดี้นะครับเป็นเจ้าหน้าที่ ซี ไอ เอ ที่เคยมีปัญหากันเขาเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้ Ben Edwards นั้นต้องออกจากหน่วยนี้ครับ
Assets killed Iraqi and Danish partners.
These weapons are being circulated. That's what matters. You cannot touch a C I A asset.
Not to mention women and fucking children.
และนี่ก็คือตัวละครหลักที่คุณจะต้องตามเส้นเรื่องไปทั้งหมดนะครับเป็นไงฟังดูแล้วนี่แค่ตัวละครหลักนะครับยังไม่รวมกับตัวละครประกอบดังนั้นเนี่ยหนังประเภทที่เป็นประเภทภารกิจสายลับแนวปฏิบัติการพิเศษอะไรประมาณนี้ครับเขาจะชอบเล่นกับตัวละครที่มันเยอะแบบนี้ครับเพราะว่าเขาจะทำให้เรารู้สึกว่าไม่ไว้วางใจกันไม่รู้ว่าใครเป็นมิตรใครเป็นศัตรูแล้วโดยที่ทีมหลักของหนังเรื่องนี้พูดถึงเรื่องของความภักดีด้วยแล้วเนี่ยเขาจะล้อกับประเด็นนี้ให้มากขึ้นครับ หนังเรื่องนี้ไม่ได้มีการหักมุมมากเกินกว่าที่เราจะคาดเดาได้นะครับเพียงแต่ว่าคุณทำความเข้าใจผังของตัวละครเบื้องต้นไปเนี่ยก็จะดูหนังเรื่องนี้ได้ง่ายขึ้นครับเดี๋ยวทีนี้เราจะมาดูข้อดีข้อเสียของภาพยนตร์ซีรีส์เรื่องนี้กันนะครับอันนี้ส่วนตัวมุมมองของผมนะครับผมมองว่าข้อดีของหนังเรื่องนี้ที่เราจะพูดถึงเป็นเรื่องของยุทธวิธีในการรบความสมจริงในการออกแบบฉากแอคชั่นนะครับเพราะว่าตัวของแจ็คคาวที่เขียนเรื่องนี้ขึ้นมาเขาเป็นอดีตหน่วยซีลนะครับแล้วก็มาอยู่ในกองถ่ายด้วยและเหมือนว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เขาจะรับหน้าที่โดยตรงในการกำกับฉากแอคชั่นซะด้วยซ้ำนะครับ เรื่องของข้อดีเนี่ยผมชื่นชมในความพยายามในเรื่องของ production ของซีรีส์เรื่องนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นฉาก one shot ที่กลุ่มของ Ben Edwards นะครับไปโจมตีกลุ่มตลาดมืดระหว่างการเดินทางขนส่งของสำคัญที่เดินทางไปจากบูดาเปสต์ไปเจนีวา
I walked through the fire, didn't flinch, didn't cry.
แล้วก็อีกช็อตหนึ่งครับที่พยายามเล่าไทม์ไลน์การวางแผนของกลุ่ม Ben Edwards นะครับที่เขาออกแบบฉากแอคชั่นนะครับให้เคลื่อนที่กล้องไปในทิศทางเดียวกัน ส่วนข้อดีอีกข้อหนึ่งที่ผมคิดว่าเขาพยายามปรับปรุงจากซีซั่นแรกนะครับก็คือเรื่องของเพลงครับ
I've got the scars, I wear 'em like a crown.
ส่วนในเรื่องของข้อเสียนะครับข้อเสียผมมองว่าเป็นเรื่องของความแปลกใหม่หรือความสดใหม่ของฉากแอคชั่นครับฉากแอคชั่นเนี่ยเอาตรงๆนะครับ หนังแนวสงครามเนี่ยหรือ military หรืออะไรพวกนี้ ผมดูมาค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะครับมันเลยพอมาดูเรื่องนี้มันเลยทำให้ผมไม่รู้สึกถึงความแปลกใหม่ในการดีไซน์ฉากแอคชั่นเท่าไหร่นักนะครับอันนี้แล้วแต่คนนะแล้วแต่คนคุณอาจจะดูแล้วอาจจะโอ้โหสนุกก็ได้นะครับแต่ผมเคยเห็นมาแล้วนะครับบางฉากผมยังคิดซะด้วยซ้ำนะครับว่าเออฉากนี้มันคล้ายๆกับ Lone Survivor เลยว่ะเออฉากนี้มันคล้ายๆกับฉากนู้นฉากนี้มันมัน match ไปเองอะครับกับกับภาพที่ผมเคยดูในภาพยนตร์แนวสงครามหรือแนวปฏิบัติการพิเศษทำนองเนี้ยส่วนฉากที่ผมชอบที่สุดนะครับจะไม่ใช่ฉากแอคชั่นนะครับแต่กลับกลายเป็นฉากที่เอลิซาพยายามหาของขวัญให้กับลูกของตัวเองที่ชื่อว่าโนอาที่กำลัง ตัดสินใจเกณฑ์ทหารครั้งแรกนะครับ เธอนึกไม่ออกครับว่าจะหาของขวัญอะไรให้กับลูกของเธอดี เพราะลูกของเธอก็เป็นเด็กรุ่นใหม่ด้วยมีความคิดของตัวเองนะครับแล้วก็สังคมฝรั่งก็อย่างที่เรารู้กันนะครับเขาโตเร็วกว่าสังคมไทยเนี่ยเขานึกไม่ออกเลยครับว่าเขาจะให้ของขวัญอะไรดี ที่จะทำให้ลูกเข้าใจเขาถึงความเป็นห่วงของแม่นะครับ ตัวเบนเนี่ยก็บอกว่าถ้าเรื่องของขวัญให้เด็กวัยรุ่นหรือเด็กรุ่นใหม่เนี่ยเชื่อผมเถอะผมเป็นวัยรุ่นที่ไม่รู้จักโตนะครับ ซึ่งผมก็ชอบฉากนี้นะครับ โดยเฉพาะฉากที่เขาพูดว่าไม่เอาคำพูดของบทกวีตัวท็อปไม่เอาคำพูดของคนที่ไม่เคยร่วมรบ หรือว่าอยู่แนวหน้าของสงคราม ไม่เอาประเภทนี้เลย คนเด็กรุ่นนี้ต้องการอะไรที่จะทำให้เก็บไปคิดเองนะครับ แล้วพออ่านบทหรือข้อความจากวิลเฟรดโอเว่นที่พันที่เล่าเรื่องราวแก่นแท้ของสงครามจริงๆเนี่ยคุณจะเห็นสีหน้าของเอลิซาเนี่ยเปลี่ยนจากความมั่นใจ ไปเป็นสลดไปเลยครับ คุณต้องไปดูเองนะครับฉากนี้
You see the smile.
แน่นอนครับในฉากท้ายเนี่ยจะมีเพื่อนของ Ben Edwards โผล่มานะครับที่ชื่อว่าแดชนะครับตัวแดชเนี่ยผมดูตอนแรกเนี่ยว่าเอ๊ะเขาใช่ดาราคนนี้หรือเปล่าที่เล่น Den Den of Death นะครับเพราะว่าผมไม่แน่ใจเพราะว่าหน้าเขาเปลี่ยนไปมากอายุเขาประมาณ สี่สิบเจ็ด แล้วตอนนี้นะครับดูไปดูมาผมมาดูย้อนไปที่หลังเอ้ยนี่มันพาโบชไลเบอร์พาโบชไลเบอร์คือเขาเล่นหนังแนว SEAL ครับแนวทหารแนวตัวโกงแนวอะไรที่มันเป็นแบบแนวปฏิบัติการพิเศษมามากครับผมเลยคิดว่าโอ้ นี่ซีรีส์เรื่องนี้ดึงตัวละครตัวเป้งตัวนี้มาได้เลยเหรอแสดงว่าแน่นอนครับ Dark Wolf ไปต่อแน่นอนครับโดยที่เขาพูด กับ Ben Edwards ว่าสนใจไปร่วมงานหน่วยปฏิบัติการภาคพื้นสนามกันไหม
I've got the scars.
ตัวเขาแบ่งไว้สองเส้นเรื่องครับก็คือตัว Main Story Main Story ก็คือ The Terminal List ของ James Rich นะครับก็คือซีซั่นหนึ่งซีซั่นสองเนี่ยก็เล่าไป เส้นเรื่องหนึ่งนะครับตัว Dark Wolf ที่เป็น spin-off เนี่ยก็เล่าไป อีกเส้นเรื่องหนึ่งนะครับแน่นอนครับถ้าซีรีส์เรื่องนี้ยังได้รับความนิยมจากผู้ชมอยู่ใน Prime Video ของ Amazon นะครับเรียกได้ว่าถ้าใครเป็นแฟนหนังเรื่องนี้ก็รอดูกันไปยาวๆเลยครับแต่ว่ากำหนดการเนี่ยยังไม่ออกมาอย่างชัดเจนนะครับว่าจะฉายเวลาไหนนะครับแต่ถ้าดูจากเจ้าของหรือว่าเจ้าของนวนิยายเรื่องนี้นะครับเขามีหนังสือที่เขียนกับเรื่องทำนองนี้ไว้ประมาณหกเล่มด้วยกันนะครับคุณคิดว่าหกเล่มมันอาจจะกลายไปเป็นหกซีซั่นก็ได้หรือสิบซีซั่นก็ได้หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแต่แน่นอนครับมันยาวแน่นอนครับสำหรับจักรวาลของ The Terminal List นะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็หวังว่าคุณจะเข้าใจผังของตัวละครนะครับมากขึ้นนะครับว่าใครเป็นใครนะครับมีหน้าที่ทำอะไรนะครับแล้วก็เข้าใจเรื่องย่อเข้าใจธีมหลักของเรื่องนะครับเข้าใจภารกิจของหนังเรื่องนี้มากขึ้นแล้วผมก็หวังว่าวิดีโอตอนนี้จะช่วยให้คุณดูหนังเรื่องนี้ได้สนุกมากขึ้นครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วขอให้คุณมีความสุขกับการรับชมภาพยนตร์ครับขอบคุณครับ
Knock me down.
They're etched in my skin, they're burned in my mind, but I ain't ashamed, they mean I survived. Yeah, I've got the scars, and I'm still alive.